Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีสิงห์นะประจำเดือนมิถุนายนนะคะว่าในความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่ความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ไพ่อดีตนะคะใบแรกของชาวราศีสิงห์นะคะได้ไพ่ Queen of Swords เก้าดาบ สิบเหรียญ King of Wands และก็สองดาบนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีสิงห์มาดูที่ไพ่ใบแรกก็คือ Queen of Swords นั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Queen of Swords นะอาจารย์รู้สึกว่าในอดีตนั้น คุณเป็นคนที่มีอุดมการณ์ในการใช้ชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ไม่เชื่อใครง่ายๆจนกว่าตัวเองนั้นจะมีประสบการณ์นะคะในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันนะคะถ้าใครเตือนถ้าใครบอกถ้าใครสอนคุณก็ไม่อยากจะฟังคุณต้องลองผิดลองถูกด้วยตนเองนะคะลองที่จะรักลองที่จะเสียใจด้วยตัวของคุณเองนะคะรู้สึกได้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่เก้าดาบเองนั้นนะคะชาวราศีสิงห์นั้น คุณมีความคิดมากวิตกกังวลจิตตกทำให้บางทีคุณนอนไม่หลับนะ คุณคิดมากในเรื่องของความรักด้วยนะนะมันมีเรื่องของรักสามเศร้าเข้ามาด้วยนะสำหรับในกรณีนี้สำหรับของชาวราศีสิงห์ในช่วงอดีตที่ผ่านมานะก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณนะสายตาอาจจะผ้ามัวหรือปวดหัวไมเกรนกระทันหันได้ง่ายๆนะคะ นะบางทีจิตตกนอนไม่หลับเครียดคิดมากจนทำให้ตัวเองเกิดป่วยหรือไม่สบายได้ง่ายๆนะคะก็ขอให้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะนี่ก็คือไพ่ในอดีตที่ผ่านมานั่นเองนะมันอาจจะกระทบมาถึงไพ่ในปัจจุบันได้เลยนะถ้าคุณดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดีนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สิบเหรียญไพ่สิบเหรียญถือได้ว่าเป็นไพ่เศรษฐีนะคะมีชาวราศีสิงห์หลายๆคนนี่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองอาจจะเป็นนายหน้าขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะในเรื่องของความรักนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในบางคู่นะในอดีตที่ผ่านมามีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายนั้นมาพูดคุยตกลงกันว่า จะมีค่าสินสอดเท่าไหร่ มีค่าดองเท่าไหร่อะไรเงี้ย จะมีการมีผู้ใหญ่มาพูดคุยกันตกลงกันนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Wands สำหรับไพ่ King of Wands เองนั้นนะคะ บอกให้รู้ว่าชาวราศีสิงห์นั้น คุณนะคะเป็นคนที่แบบ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานก่อนนะ คุณเป็นคนที่เอาการเอางานมากนะคะ ในเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์ก็เป็นคนที่มี passion ในเรื่องของความรักไม่แพ้กับในเรื่องของการทำงานนะ ถ้าคุณรักใครชอบพอใครหรือคบหาดูใจกับใครก็ตามนะ คุณก็จะดูแลนะมันเอาอกเอาใจคนรักดีเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าวันไหนคนที่คุณจีบคนที่คุณรักรู้สึกกับคุณนั้นไม่เหมือนกับที่คุณรู้สึก คุณก็พร้อมที่จะเข้าใจ แล้วก็พร้อมที่จะอ๋อมันเป็นความรักที่เข้าใจแบบผู้ใหญ่ไปแล้วอะนะคะ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สองดาบนะคะสำหรับไพ่สองดาบนั้นได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่ไม่สามารถเลือกได้กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะมันจึงเกิดเป็นโลกสองใบเกิดขึ้นต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบ คบพร้อมกัน นะคะในเวลาเดียวกันนะคะคบทั้งสองคนเนี่ยในเวลาเดียวกันนะมันเหมือนกับเพลงประมาณว่าอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน คนหนึ่งก็รัก คนหนึ่งก็ใช่ ก็ไม่สามารถที่จะเลือกใครจึงคบไปพร้อมๆกันสองคนนะมันมีเกณฑ์ว่าจะ ในอดีตนั้นมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่จะรู้ว่าตัวเองเป็นแค่โลกอีกใบของเขา หรือ อาจจะมารู้ทีหลังว่าเขาคนนั้นคบสองคนในเวลาเดียวกัน อะไรแบบนี้นะคะในเรื่องของความรักในอดีตนั่นเองเนาะ รู้สึกว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์นั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุดิน แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะจะเป็นส่วนใหญ่เนาะ ต่อมาอาจารย์ขอดูไพ่ปัจจุบันนะให้กับชาวราศีสิงห์ว่าปัจจุบันความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ปัจจุบันนะคะของชาวราศีสิงห์นะ ไพ่ใบแรกนะคะ Knight of Wands Knight of Cups Eight of Cups The Hermit และก็ไพ่ห้าไม้นะคะ สำหรับไพ่ปัจจุบันนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะก็คือ Knight of Wands นั่นเองไพ่ใบนี้นะได้มาบอกว่าบางทีคุณทำงานหนัก บางทีคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักทั้งที่คุณนี่ทุ่มเท ทำงานนะคะ บางทีคุณอาจจะเป็นเสาหลักของครอบครัว อาจจะอาจจะไปทำงานนอกสถานที่บ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะไรประมาณนี้นะคะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ ในหน้าที่การงานของคุณมีรูปแบบลักษณะแบบนั้นนะคะ รวมไปถึงความรักเช่นเดียวกันนะ ความรักเหมือนคุณเร่งรีบนะ ในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ บางคนอาจจะรักใครชอบพอกับคนนี้ก็ตกลงปุ๊บปั๊บเป็นแฟนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ดูดีๆนะคะ ค่อยๆรัก ค่อยๆศึกษาดูใจ ค่อยๆใช้เวลากันไปนะ เพราะว่าเวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ใครจะรักเราจริง รักเราไม่จริงอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะ ต่อมาเป็นไพ่ Knight of Cup นะคะ ไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าในช่วงปัจจุบันนี้นะคะ สำหรับใครที่รอคอยความรักหรือใครที่โสดมาได้สักพักหรือเพิ่งโสดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีเกณฑ์ว่าความรักกำลังจะเข้ามาให้ชาวราศีสิงห์นั้นได้กระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคนคนนี้เขารักคุณด้วยความรู้สึก เขารักคุณด้วยความจริงใจนะคะ ไม่ได้รักคุณด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไม่ได้รักคุณด้วยคุณมีรถขับหรือว่ามีบ้านหลังใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้รักกันแบบนั้นนะคะ พูดได้ง่ายไม่ได้รักกันด้วยวัตถุนิยม นะคะ เขารักคุณด้วยความจริงใจนะ คนคนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นผิว ขาวเหลืองนะ อ่า สันทัดนะคะ นี่คือลักษณะของเขานะ เขาน่าจะเป็นคนที่ทำอาหารเก่งด้วยแหละนะคะ อืม หรือว่าชอบ ร้านอาหารร้านไหนดีร้านไหนอร่อยเขาก็จะอยากจะพาคุณไปกินนะ อันนี้นะคะ นี่คือบุคลิกลักษณะของเขา รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รับราชการรวมไปถึงคนที่เป็นทหารหรือว่าตำรวจ นะ อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ บางทีเขาอาจจะมาไกลนะนะคะนะอาจจะมาจากต่างประเทศหรืออาจจะอยู่ในภายในประเทศแต่อยู่คนละจังหวัดหรืออะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะต่อมา Eight of Cup นะสำหรับไพ่ Eight of Cup เองนะในช่วงปัจจุบันนี้ชาวราศีสิงห์นั้นจะมีความรักที่แบบทำให้ตัวเองกระชุ่มกระชวย คู่รักของคุณเหมือน เขามาหนุนดวงคุณแล้วก็มาอยู่ด้วยกันแล้วทำให้คุณเป็นคู่บุญคู่บารมีกันนะช่วยเหลือกันสนับสนุนกันในเรื่องต่างๆแถมคู่ของคุณจะให้โชค ให้ลาภคุณด้วยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Hermit สำหรับไพ่ The Hermit นะคะเป็นไพ่ประจำราศีกันมีชาวราศีสิงห์นะคะเคยคบกับชาวราศีกันหรือกำลังคบกันอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ อาจารย์รู้สึกได้ว่าคุณนั้นเป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงมากนะคะหรือชอบที่จะอยู่แบบสันโดษชอบอยู่เงียบๆนะไม่ชอบงานปาร์ตี้สังสรรค์นะคะ ชีวิตที่สงบนี่ดีที่สุดบางคนนี่อาจจะหนีไปบวชแล้วนะคะหนีไปปฏิบัติธรรมนะหนีความวุ่นวายความสับสนในโลกใบนี้อะไรอย่างนี้ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ ห้าไม้นะ สำหรับไพ่ห้าไม้นั้นนะคะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้องมิตรสหายหรือคนในครอบครัวได้นะ ก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของความคิด หรือว่าการกระทำที่ไม่ลงรอยกันนะทำให้เกิดความกระทบกระทั่งกันได้รวมไปถึงคนรักด้วยนะคุณอาจจะมีความคิดที่ไม่ตรงกันหรือทะเลาะกันได้ง่ายๆก็ขอให้ปรับจูนกันพูดคุยกันดีๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ที่บอกว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงปัจจุบันนี้คบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุน้ำและก็ชาว ราศีกันนะคะซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะ โอเคอาจารย์ขอดูไพ่ในอนาคตนะคะหรือในเดือนมิถุนายนนี้นะว่าชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะ สิบเหรียญ หกถ้วย The Hierophant Justice และก็ Knight of Wands นะยังมีความใจร้อนอยู่นะในเรื่องความรัก นะโดยรวมแล้วชาวราศีสิงห์นั้นยิ่งเป็นชาวธาตุไฟอยู่ด้วยนะแล้วก็บวกกับความใจร้อนในเรื่องความรักอีกอะไรอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งด่วนตกลงที่จะเป็นแฟนกับใครอย่าเพิ่งด่วนตัดสินกับความรักครั้งนี้ว่าเขาดีว่าเขาจริงใจนะคะก็ขอให้ใช้เวลา ในการเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันเนาะ มาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่สิบเหรียญก็คือไพ่เศรษฐีในเรื่องของการเงินน่ะชาวราศีสิงห์มีความโชคดีอยู่แล้วนะบางทีเงินใกล้จะขาดมือหรือไม่มีเงินหมุนอะไรเงี้ยมันก็มีเงินเข้ามาเรื่อยๆให้ชาวราศีสิงห์ได้ใช้จ่าย นะคะ รวมไปถึงความรักของชาวราศีสิงห์หลายๆคู่หลายๆคนนะคะเป็นความรักที่ใกล้จะลงเอยกันแล้วล่ะนะคะ จะมีผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายไปพูดคุยกันนะคะว่าจะมีการตกลงว่าจะ ค่าสินสอดเท่าไหร่จะแต่งงานพิธีมงคลสมรสให้กับคนรักทั้งสองคนก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเองนะคะมันมีเรื่องที่จะมีการเกิดเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่หกถ้วย สำหรับไพ่หกถ้วยนั้นเรียกได้ว่าเป็นรักต่างวัยนะถึงแม้ว่าจะเป็นรักต่างวัยนะคะหรือคุณอาจจะคบหาดูใจกับคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆหรืออายุน้อยกว่าคุณมากๆเนี่ยแต่คุณสองคนมีความเข้าใจกันดีนะสามารถที่จะจูนความรู้สึกจูนความรักกันได้อะไรอย่างนี้นะคะเข้าใจกันได้ดีนะ แล้วก็มีบางคู่นี่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะบางคนอาจจะไกลถึงต่างประเทศบางคนอาจจะอยู่ในระดับต่างจังหวัดต่างอำเภอหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันนะคะกับความรักความสัมพันธ์ของคนรักต่างวัยในครั้งนี้นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Hierophant หรือไพ่สังฆราชนั่นเองนะคะไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญใจบุญสุนทาน นะคะนะคนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้ นะแล้วก็ชอบสวดมนต์ อะไรอย่างนี้ทำบุญตักบาตรอะไรอย่างนี้นะคะ และก็ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกว่า เอ่อ เป็นชาวราศีพฤษภ นะ ชาวราศีสิงห์อาจจะคบหาดูใจกับชาวราศีพฤษภหรือเคยคบกับชาวราศีพฤษภก็ได้นะคะในกรณีนี้นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีสิงห์อยู่นะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้หรือ ในอนาคตนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ Justice นะสำหรับไพ่ Justice นะคะได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้นคุณเป็นคนที่แบบ เออคุณ ในความรักนะคะคุณจะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับคนรักนะคะนี่ก็คือไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งนะคะที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่มันเหมือนว่าคุณนั้นจะให้ความเสมอภาค คนรักกับครอบครัวนี่เท่าๆกันนะคะให้ความสำคัญกับคนรักและก็กับครอบครัวนี่เท่าๆกันนะเวลาที่คนรักไม่เข้าใจหรือทะเลาะกันห้าม พูดหรือด่าไปถึงกระทบกระเทือนถึงคนในครอบครัวนะเพราะว่าอาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์นั้นโกรธได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ และก็รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์นั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุ น้ำนะคะธาตุดิน รวมไปถึงธาตุไฟด้วยนะรวมไปถึงชาวราศีตุลด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ราศีพฤษภ นะต่อมานะคะเป็นไพ่ Knight of Wands ไพ่ Knight of Wands ก็อย่างที่อาจารย์เกริ่นๆไปแล้วก็คือว่าคุณอย่าใจร้อน นะคะอย่าใจร้อนอย่า ทำอะไรแบบวู่วามนะคะกับความรักอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ขอให้ตัดสินใจดีๆนะคะว่าควรที่จะคบกับคนนี้ว่าเขานั้นจริงใจกับคุณพอหรือยังนะคะเหมือนไพ่ใบนี้ได้มาบอกว่าคุณอย่ารีบเร่งนะอย่ารีบเร่งกับความสัมพันธ์มากจนเกินไปจนทำให้คุณเสียโอกาสดีๆอะไรประมาณนี้นะคะ นะ ต่อมานะคะอาจารย์ก็ขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาว ราศีสิงห์เลยนะคะ แปดเหรียญ สี่ไม้แล้วก็ เจ็ดไม้นะคะ สำหรับไพ่แปดเหรียญนะคะที่ขึ้นเป็นไพ่สรุปนั้นนะได้มาบอกว่าชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่หรืออยู่ในสถานะของคนที่กำลังที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะสร้างอนาคตร่วมกันกับคนรักนะคะนะเพราะว่าบางทีคุณก็อยากจะมีเงินเก็บสักก้อนหนึ่งแล้วก็อยากจะไปลงทุนทำธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเองส่วนมากคุณจะชอบงาน ศิลปะหรืองานที่ใช้ฝีมือหรือจะต้องใช้ความสามารถของตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่นะนี่ก็คือชาวราศีสิงห์นะหรือชาวราศีสิงห์มีแผนวางแผนร่วมกันในอนาคตกับคนรักนะคะว่าอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวร่วมกัน หรืออาจจะมีอนาคตร่วมกันหรือบางคนอาจจะมีการเก็บเงินร่วมกันเพื่อที่จะ แต่งงานหรือจะมีเขาเรียกว่าอะไรค่าสินสอดหรืออะไรอย่างนี้อะไรหลายๆคนก็หาเงินร่วมกันนะเพื่อที่จะลงขันเพื่อที่จะมีค่าสินสอดร่วมกันอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สีไม้สำหรับไพ่สีไม้เองนั้นนะคะอาจารย์รู้สึกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้รวมไปถึงเป็นไพ่สรุปด้วยนะคะนั่นหมายความว่าคุณจะเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การที่คุณสองคนนั้นมีการวางแผนอนาคตร่วมกันนั้นนี่คือชาวราศีสิงห์กับแฟนนะหรือคนรักที่มีเกณฑ์ที่วางแผนอนาคตร่วมกันว่าจะอยากสร้างเรือนหออยากจะมีบ้านร่วมกันอยากจะมีพิธีมงคลสมรสร่วมกันเราก็ต้องทำงานเก็บเงินแล้วก็ วางแผนร่วมกันในอนาคตนะคะถือได้ว่าเป็นความรักที่มั่นคงอย่างหนึ่งนะคะอืม ต่อมานะคะเป็นไพ่เจ็ดไม้สำหรับไพ่เจ็ดไม้เองนั้นนะคะเป็นไพ่สรุปที่บอกได้ว่าชาวราศีสิงห์นั้นบางคนมีความคิดมากนะ มีบางคู่หรือบางคนสำหรับชาวราศีสิงห์นั้นคิดมากวิตกกังวลระแวงระวังแล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความปลอดภัยกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีการละหองละแหงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเหมือนไม่ค่อยสนใจหรือปล่อยปละละเลยอะไรอย่างนี้นะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกระแวงระวังนะคะกลัวว่าเขานั้นจะเอาใครมาแทนที่คุณหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่คุณนั้นเป็นคนที่มีความอดทนนะโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวแล้วหรือมีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยคุณจะอดทนหรือว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็เพื่อลูก นะคะทำทุกอย่างทุกๆวันนี้ก็เพื่ออนาคตของลูกนะคะบางคนทนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่อยากให้ลูกกำพร้านะคะ อะไรประมาณนี้นะมันมีความอดทนเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตคู่เช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่รวมๆนะคะของชาวราศีสิงห์ความรักความสัมพันธ์ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะพร้อมกับสรุปไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกนะคะก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก็พอนะไม่ต้องเก็บไปใส่ใจนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ Golden Angel ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Golden Angel จะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ